ทฤษฎีวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ที่เราเชื่อกันว่าอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ก่อนอุกกาบาตจะพุ่งชนโลกในยุคครีเทเชียสเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อนอาจจะไม่จริง เพราะงานวิจัยล่าสุดบอกว่าฟอสซิลที่เราเอามาใช้เป็นหลักฐานนั้นอาจจะเชื่อถือไม่ได้ครับ ทีมงานวิจัยจากอังกฤษได้จำลองภาพทวีปอเมริกาเหนือก่อนอุกกาบาตตก โดยใช้ความรู้จากธรณีวิทยา เคมี ชีวะ เพื่อดูว่ามีปัจจัยไหนบ้างที่มาเป็นไอเดียให้ไดโนเสาร์ลดลงจนใกล้สูญพันธุ์ แต่ผลปรากฏว่านอกจากจำนวนฟอสซิลที่ลดลงแล้ว ตำแหน่งถิ่นฐาน พื้นที่หากิน หรือว่าจำนวนสายพันธุ์ก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างไรครับ งานนี้อาจจะสรุปได้ว่านักวิทยาศาสตร์อาจจะเข้าใจกันไปเองนะครับว่าไดโนเสาร์มีจำนวนลดลงจนใกล้สูญพันธุ์ เพราะว่าสำรวจเจอฟอสซิลมีจำนวนลดลง ทั้งทั้งที่เป็นแค่ปัญหาการสำรวจไม่ละเอียดเพียงพอเท่านั้น และเราสามารถที่จะสรุปต่อไปได้ว่าไดโนเสาร์อาจจะสูญพันธุ์เพราะว่าอุกกาบาตตกเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อนแบบตู้มเดียวจบเลยครับ